ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ดีใจ ศาลโลกสั่งรัสเซียหยุดโจมตียูเครนทันที ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี เจ ได้มีการสั่งให้รัสเซียหยุดโจมตีรุกรานยูเครนโดยทันที หลังจากที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้มีการส่งทหารรัสเซียเข้าทำสงครามบุกรุกยูเครนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยศาลยุติธรรมระหว่างประเทศยังได้มีการระบุอีกด้วยว่าการที่รัสเซียใช้กำลังทหารเข้าโจมตียูเครนเป็นเรื่องที่น่ากังวลอย่างยิ่ง สหพันธรัฐรัสเซียควรหยุดการใช้ปฏิบัติการทางทหารในดินแดนยูเครนโดยทันที ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศซึ่งถือเป็นศาลสูงสุดของสหประชาชาติลงมติคะแนนเสียงด้วย สิบสามต่อ สอง เสียง เมื่อวันพุธที่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น นอกจากนั้นทางด้านของคณะตุลาการศาลยุติธรรมระหว่างประเทศยังได้มีการระบุอีกด้วยว่ารัสเซียต้องให้การรับรองว่ากองกำลังอื่นๆภายใต้การควบคุมหรือสนับสนุนโดยรัฐบาลมอสโกควรจะยุติปฏิบัติการทางทหารในยูเครนถึงแม้ว่าคำตัดสินของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศไม่ได้มีผลผูกพันบังคับโดยตรงต่อรัสเซียที่จะต้องปฏิบัติตามแต่ที่ผ่านมาประเทศต่างๆที่ไม่ยอมปฏิบัติตามคำสั่งของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศสามารถถูกเสนอเรื่องต่อคณะมนตรีความมั่นคงของสหประชาชาติเป็นขั้นตอนต่อไปขณะที่ทางด้านของประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนได้มีการทวิตข้อความผ่านทางทวิตเตอร์แสดงความยินดีต่อคำสั่งของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศที่ได้มีการสั่งให้รัสเซียหยุดโจมตียูเครนโดยทันทีโดยชี้ว่านี่คือชัยชนะครั้งใหญ่ของยูเครนคำสั่งนี้มีผลผูกพันภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศรัสเซียจะต้องปฏิบัติตามเพราะหากเมินเฉยต่อคำสั่งนี้แล้วรัสเซียจะถูกโดดเดี่ยวมากขึ้น